ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับที่ร้านยางตานกอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมี เทรนด์ใหม่ครับสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับก็คือ นี่เลยล้อนะครับ Nismo 18 นิ้วนะครับ ใครอยากเป็นผู้นำเทรนด์ ที่นี่ที่แรกนะครับที่นี่ที่แรกร้านยางตานกนะครับที่แรกที่เดียวเลยนะครับตอนนี้นะฮะ กับล้อ 18 นะครับ Nismo นะครับ 5 ก้านนะครับขอบ 18หน้า 9 นิ้วครึ่งนะครับหลัง 10 นิ้วครึ่ง งาน ถ้าเหมือนกว่านี้นะครับ ก็ต้องของแท้แล้วนะฮะ ขอบ 18 Nismo นะครับผม นี่มาดูสเปค 9 ครึ่งล้อหน้าก่อน มาดู นี่ 9 ครึ่งนี่ล้อหน้านะฮะ ด้านนี้ล้อหน้า อันนี้นะครับเป็นส่วนของ ล้อหลังนะครับ10 นิ้วครึ่งนะครับผมนี่10 นิ้วครึ่ง นี่ดูนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนให้ดูทีละด้านนะ นี่ สำหรับ รถซิ่งครับที่เป็นเบรกซิ่งเบรกทำมาแล้วนะฮะนี่ เหลือๆนะครับ ก้านเดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนไปให้ดูรอบๆก่อน นะครับ นี่ ดู แนวยกของก้านนะครับนี่ ครับนี่ สำหรับเบรกซิ่งนี่ดู ผม ยกตัวอย่างให้ดูนะครับนี่สำหรับเบรกซิ่ง หลบเหลือๆนะครับ งานบ้านเรานะครับ Nismo ตัวนี้นะฮะ หลัง10 ครึ่งหน้า9 ครึ่ง ใส่กันให้ปริ้นไปเลยครับ ดูงาน นะครับ เจ้าแรกร้านยางตานก ครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับรายละเอียดเปรียบเทียบกันเลยนะครับระหว่างของแท้ กับงานบ้านเรานะครับ งานแท้งานบ้านเรามีความเหมือนความแตกต่างตรงไหนกันบ้างนะครับผมก็เริ่มจากนะครับงานบ้านเราก่อนตัวนี้นะครับรายละเอียดของล้อ Nismo ตัวนี้นะครับนะฮะดูรายละเอียดงานนะครับ การปั๊มนะครับ นี่นะฮะ Made in Japan Nismo งาน ขอบ ต่างๆงานขอบนะครับ สีนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรา มาดู ของแท้กัน ของแท้เลยคันนี้ นะฮะ อันนี้เลยงานแท้ดูนะครับ เมื่อกี้ผม เปรียบเทียบงานบ้านเราไปแล้ว อันนี้ <coughs> งานแท้เลย รายละเอียดนะครับ ปั๊มต่างๆนะครับตัวนูนตัวปั๊มสี ร่องขอบนะครับ ขอราคาพี่นกละเมื่อกี้ผมขอราคาพี่นกมาแล้ว ถ้าเป็นล้อแท้นะครับ แสนกว่าบาทนี่ล้อแท้คือตัวนี้ขอกล้องนิดนึงนี่ล้อแท้คือตัวนี้นะครับ มาใหม่เลยแสนกว่าแสนกว่าบาทแสนบวกบวกนะครับผม แต่นะครับพี่นกของเรา บอกว่าถ้าเป็นตัวนี้ ตัวงานบ้านเรานี่เลย 22,000 นะครับนี่ตัวนี้ 22,000 นะครับ งาน รายละเอียดงานนะฮะผมเอามาเทียบให้เห็นเลย ระหว่าง งานบ้านเรากับของแท้ งานบ้านเรา 22,000 นะฮะ มีขายที่พี่นกร้านยางตานกของเรานะครับ เจ้าแรกนะครับผมนี่เลย 22,000 บาทนะครับ หน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งนะครับ ออฟเซ็ต22นะครับผม สำหรับรถซิ่งนะฮะที่แต่งเบรกทำเบรกเปลี่ยนเบรกมาแล้วนะครับ เหลือๆครับยังไงก็เหลือๆสบายมากเมื่อกี้ผมลองเอา สาธิตให้ดูแล้วเบื้องต้นนะครับผม ก็ลองดูงานเปรียบเทียบนะครับระหว่างงานแท้แสนกว่าบาทกับ งานบ้านเรานะครับ 22,000 พี่นกเปิดราคาให้ที่ 22,000 บาทนะครับเน้นนะครับ 22,000 บาท นะครับ ครับผมก็สำหรับงานบ้านเรานะครับงานไทยนะครับ Nismo ชุดนี้นะครับ หน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 22,000 บาทนะครับที่ ขอราคาตานกไปแล้วนะครับผม 22,000 บาทนะครับ สำหรับ Nismo ชุดนี้นะครับงานบ้านเรานะครับนี่ดู ก็ยังไงก็ขอฝากร้านยางตานกนะครับไว้ด้วยนะฮะ ช่วยกันกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในเพจ Facebook ของร้านยางตานกแล้วก็ ช่องทาง YouTube นะครับรวมถึง ถ้าอยากจะสอบถามราคานะครับ สามารถโทรติดต่อได้ที่พี่นกได้โดยตรงนะครับ081นะครับ922 6034 081 922 6034 ยังไงก็ขอฝากร้านยางตานกไว้ด้วยแล้วก็ ล้อชุดนี้นะฮะ สำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้นำเทรนนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ร้านยางตานกนะครับยังไงก็ขอฝากสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการรีวิวล้อ งาน สวยๆแบบนี้นะครับผม Nismo นะครับล้อ Nismo เราก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆแล้วเดี๋ยวผมจะมานำเสนออีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ